ตอนนี้กระแส เอ ไอ และ Data Center กำลังมาแรง หุ้นเซมิคอนดักเตอร์ทั่วโลกจึงถูกจับตามองเป็นพิเศษ และ สอง บริษัทที่นักลงทุนพูดถึงบ่อยมาก นั่นก็คือหุ้น ARM Holding หรือ ARM และ AVGO หรือ Broadcom ค่ะ แต่คำถามคือหุ้น สอง ตัวนี้แตกต่างกันยังไง สาเหตุอะไรที่ทำให้หุ้น สอง ตัวนี้ราคาพุ่งขึ้นได้ และเหมาะกับนักลงทุนแบบไหน ความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่คืออะไร วันนี้ออมจะพาไปเจาะลึกหุ้นทั้ง สอง ตัวค่ะ ก่อนที่จะไปฟังเนื้อหานะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Profit Pioneers US Stock ของเราด้วยนะคะ และไปดูเนื้อหากันเลยค่ะ
Value Investing ลงทุนหุ้นที่มีมูลค่าในตลาดที่มีมูลค่า
คนที่เอาตัวรอดได้ต้องมีความรู้เครื่องมือแล้วก็เป็น mindset
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Profit Pioneer ของเราด้วยนะคะ ตัวแรกที่เราจะมาวิเคราะห์หรือว่าเรามาพูดถึงกันนะคะ นั่นก็คือหุ้น ARM นะคะ หรือว่า ARM Holding ธุรกิจของ ARM นะคะ ก็คือการออกแบบสถาปัตยกรรมชิปนะคะ ARM เนี่ยไม่ได้ผลิตชิปเองโดยตรง แต่ว่าทำการออกแบบสถาปัตยกรรมโปรเซสเซอร์ แล้วก็ให้บริษัทอื่นนะคะ อย่างเช่น Qualcomm Apple Samsung Nvidia เป็นต้นเนี่ยนำไปใช้ในการผลิตชิปจริงค่ะ และนอกจากการออกแบบสถาปัตยกรรมชิปแล้วเนี่ย ยังมีการให้สิทธิ์ในการใช้งานหรือ licensing นะคะ รายได้หลักของ ARM เนี่ยก็มาจากค่าลิขสิทธิ์แล้วก็ค่า license ที่เก็บจากบริษัทผู้ผลิตชิปและอุปกรณ์ต่างๆ ซึ่งตลาดหลักของ ARM เนี่ยก็คือมือถือสมาร์ทโฟน เช่น Apple A Series หรือ Snapdragon และอื่นๆนะคะ ซึ่งใช้สถาปัตยกรรมของ ARM เนี่ยเกือบทั้งหมดเลย และยังมีตลาดของรถยนต์ ตลาดศูนย์ข้อมูลและ เอ ไอ ชิปที่กำลังเติบโตขึ้นมากในตอนนี้ค่ะ ซึ่งจุดแข็งของ ARM เนี่ยก็คือสถาปัตยกรรมของ ARM เนี่ยเน้นว่ามีประสิทธิภาพที่สูง แต่ใช้พลังงานต่ำ จึงสามารถครองตลาดสมาร์ทโฟนกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั่วโลกได้ และยังมี Ecosystem ใหญ่ที่ทำให้บริษัทผู้ผลิตฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ทั่วโลกเนี่ยจะต้องพึ่งพา ARM พูดง่ายๆก็คือ ARM เนี่ยเป็นผู้ออกแบบสมองของชิป แต่ว่าไม่ได้ลงมือผลิตชิปเอง ส่วนรายได้เนี่ยก็มาจากการที่บริษัทอื่นเนี่ยเอาแบบของ ARM ไปผลิตชิปต่อนั่นเองค่ะ และที่เราสงสัยกันว่าทำไมหุ้น ARM เนี่ยราคาถึงพุ่งขึ้นได้นะคะ นั่นก็สาเหตุมาจากการเติบโตของรายได้ทางลิขสิทธิ์แล้วก็รายได้ของค่า license ต่างๆนะคะ เพราะว่าชิปที่ ARM ออกแบบเนี่ยถูกใช้อย่างแพร่หลายโดยเฉพาะในอุปกรณ์ที่เน้นการใช้งานประสิทธิภาพสูง เช่น ศูนย์ข้อมูล เอ ไอ นะคะ ยิ่งเพิ่มโอกาสให้ ARM เนี่ยทำรายได้ได้สูงมากยิ่งขึ้น ข้อ สอง บทบาทในตลาด เอ ไอ และศูนย์ข้อมูล Data Center ของ ARM ซึ่ง ARM เนี่ยก็กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว และนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีข่าวว่า ARM เนี่ยอาจจะเริ่มพัฒนาชิปเป็นของตัวเองแล้วหลังจากที่มีการออกแบบให้บริษัทอื่นๆค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้เพิ่มรายได้หรือว่าเปลี่ยนโครงสร้างธุรกิจในอนาคตก็เป็นได้นะคะ และถ้าเราไปวิเคราะห์หุ้น ARM ทางเทคนิคหรือว่าการใช้กราฟกันบ้างค่ะ หุ้น ARM ตรงนี้เนี่ยออมจะมาวิเคราะห์ทั้ง time frame day แล้วก็ time frame week ก็คือเราจะวิเคราะห์ long term แล้วก็ short term ด้วยนะคะ วิเคราะห์ระยะกลางก่อนแล้วก็มาวิเคราะห์จุดซื้อขายใน time frame day ระยะสั้นค่ะ ซึ่งถ้าเราไปดูกันที่ time frame week นะคะ เราเนี่ยจะใช้โปรแกรม Homily ของเรามาดูเนาะ ซึ่งตัวหลักๆนะคะที่ออมจะดูเนี่ยก็คือก็คือออมจะใช้ตัว ribbon เพื่อดูแนวโน้มนะคะ การดูเงินทุนไหลเข้านะคะ แล้วก็ดูรายใหญ่สะสม แล้วก็ดู pattern สี่เก้า ด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้ time frame week นะคะ มองว่า ARM เนี่ยยังถือว่าเป็นการ sideway อยู่นะคะ แต่ว่า sideway ที่ราคาเนี่ยเริ่มมาจ่อที่บริเวณแนวต้านแล้วนะคะ กรอบบนแล้ว ตอนนี้ time frame week นะคะ เป็นเลข ห้า ของ pattern สี่เก้า ขาขึ้น เงินทุนนะคะไหลเข้าอยู่บริเวณโซนที่แข็งแกร่งก็คืออยู่เหนือเส้นศูนย์ ส่วนสีแดงข้างล่างเนี่ย window ที่สามเนี่ยคือเป็นรายใหญ่นะคะ และรายใหญ่สะสมเนี่ยเพิ่มมากขึ้นด้วยสะสมอยู่ที่ เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ใน time frame week ถ้าเงินทุนไหลเข้าใน time frame week นี่คือโอกาสนะคะ ส่วนถ้าเราไปดูจุดซื้อขายใน time frame day อย่างที่ออมบอกไปข้างต้นว่าหุ้น ARM ตอนนี้เนี่ยเขา sideway อยู่นะคะ อยู่ในกรอบ และปัจจุบันเนี่ยนะคะราคาเนี่ยเริ่มมีการปิดนะคะ ตอนนี้เนี่ยปิดทะลุกรอบบนไปได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ราคาปิดปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบจุดหกหก ดอลลาร์ และเมื่อกี้เนี่ยก็จะเป็นกรอบแค่แบบระยะสั้นถูกไหมคะ และยิ่งถ้าออมเนี่ยย่อกราฟลงไปอีกเนี่ย เราจะเห็นได้เลยนะคะว่าภาพใหญ่ๆเนี่ยนะคะ ARM เนี่ย sideway มาแบบเป็นกรอบใหญ่มาค่อนข้างนานนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ จนถึงตอนนี้นะคะ ก็ หนึ่ง ปีกว่าแล้วนะคะ ประมาณ หนึ่ง ปีเนาะ ตรงนี้เนี่ยเป็นภาพรวมใหญ่ที่ sideway แบบกรอบใหญ่เลยนะคะ ซึ่งถ้าเรามาดูนะคะจากรายใหญ่แล้วก็เงินทุนเนี่ยนะคะ ปัจจุบันรายใหญ่เนี่ยเพิ่มขึ้นมาอย่างต่อเนื่องด้วยเราจะสังเกตเห็นว่าในช่วงที่ไม่มีรายใหญ่นะคะ นี่เลยในช่วงที่ window ที่สามเนี่ยเป็นสีเขียวๆนะคะ ช่วงนี้เนี่ยไม่มีรายใหญ่คือเป็นสีเขียวคือคนติดดอย ช่วงที่คนติดดอยเนี่ยราคานะคะก็จะเปลี่ยนแนวโน้มนะคะ เป็นลงมาแบบนี้นะคะ เป็นริบบิ้นสีฟ้านะคะ ถ้าจะให้ดีเนี่ยเราควรที่จะไปเล่นในช่วงที่เป็นแนวโน้มขาขึ้นคือริบบิ้นสีแดงนะคะ และช่วงที่มีรายใหญ่เพิ่มเข้ามาเราจะเห็นได้เลยว่าหุ้นเนี่ยก็กลับตัวขึ้นนะคะ มีแรงซื้อจำนวนมากนะคะราคาสามารถลากขึ้นไปได้นะคะ เพราะว่ามีรายใหญ่ด้วย แล้วก็มีเงินทุนเข้าด้วย เป็นริบบิ้นแดงด้วย อันนี้จะดี ซึ่งปัจจุบันนะคะ จากที่มีสีเขียวน้อยๆนะคะ ตอนนี้เนี่ยสีเขียวเริ่มหายไปทั้งหมดนะคะ ไม่พอสีแดงเนี่ยเพิ่มขึ้นมานะคะ อย่างต่อเนื่อง อันนี้ก็คือสัญญาณว่ารายใหญ่เนี่ยเข้ามาควบคุมราคาได้ และเงินทุนนะคะ ก็ไหลเข้าอย่างต่อเนื่องด้วยเหนือเส้นศูนย์ ปัจจุบันนะคะ เป็นเลขเจ็ดของแพทเทิร์นสี่เก้าขาขึ้น ก็มองว่าถ้าเงินทุนไหลเข้าและยังมีรายใหญ่เข้ามาเนี่ยนะคะ โอกาสที่จะไปต่อก็มีเหมือนกัน แต่เราก็ต้องมารอลุ้นว่าเขาจะสามารถไปต่อทะลุแนวต้าน high เดิมได้ไหมนะคะ ที่บริเวณโซน หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์นะคะ ถ้าไปถึงจุดนั้นแล้วยังมีเงินทุนเข้ามา support รายใหญ่ยังเยอะอยู่ โอกาสที่จะทะลุกรอบนี้เนี่ยก็มีสูง ซึ่งการที่ถ้ามันทะลุ breakout กรอบนี้ได้นะคะ อาจจะมี สอง กรณีนะคะ สมมุติว่าทะลุ breakout ได้แล้ว อาจจะมีกรณีที่ทะลุได้แล้วนะคะ pull back กลับขึ้นมาและไปต่อนะคะ หรือว่าอีกกรณีหนึ่งนะคะ ก็คือ ไปต่อเลยนะคะ ทะลุ breakout แล้วไปต่อยาวๆเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นการทะลุไปแล้วแล้วก็ fall break ก็ได้นะคะ มี สาม กรณี แต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็ดูง่ายมากๆเลย คือตราบใดที่ยังมีรายใหญ่สะสมเยอะนะคะ และเงินทุนเข้ามา support เนี่ย การที่ ราคาเนี่ยจะ breakout นะคะ breakout ต้านเดิมเนี่ยก็มีค่อนข้างสูง หรือว่าอีกกรณีหนึ่งถ้าเราดูในระยะสั้น ถ้า pattern สี่เก้าตอนนี้นะคะ สี่เก้าเนี่ยเขามีวิธีการหาจุดซื้อขายก็มีก็คือเลขหนึ่งซื้อเลขเก้าขายในระยะสั้น ถ้าเราลองสังเกตดูนะคะ หนึ่งซื้อเก้าขายเห็นไหมคะ หลังจากเลขเก้าเนี่ยราคาย่อตัวลง หนึ่งซื้อเก้าขายหลังจากเลขเก้าราคาย่อลง แต่ไม่ได้บอกว่าทุกตัวจะเป็นแบบนี้หมดนะคะ เพราะว่าบางตัวเนี่ยแข็งแกร่งมากจริงๆ ถึงเลขเก้าแล้วเนี่ยอาจจะไปต่อได้นะคะ เราอาจจะขายหมูก็ได้เหมือนกัน ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นเลขเจ็ด เราก็มารอดูว่าถ้าเขาถึงเลขเก้าแล้ว พลังงานยังมีเยอะอาจจะไปต่อ แต่ว่าถ้าพลังงานหมดเงินทุนเริ่มเปลี่ยนไปไหลออก ราคาก็อาจจะพักตัวหรือว่าย่อตัวลงก็ได้ค่ะ ถ้างั้นเราก็ต้องมาติดตามกันสำหรับหุ้น ARM ค่ะ และถ้าถามว่านักลงทุนแบบไหนนะคะ ที่เหมาะกับการลงทุนในหุ้น ARM นะคะ ต้องบอกว่าเป็นนักลงทุนสายเติบโตหรือว่า Growth Investor นะคะ คนที่มองหาโอกาสจาก เอ ไอ Data Center รถยนต์ไฟฟ้าหรือต่างๆนะคะ และพร้อมรับความผันผวนนะคะ เพื่อแลกกับโอกาสในการเติบโตระยะยาว ARM เนี่ยก็มีโอกาสเป็นหัวใจของชิปในอนาคตได้เหมือนกัน ใครที่เป็นสายลงทุนหุ้นเทคหรือว่าสายนวัตกรรมนะคะ ก็อาจจะเหมาะกับหุ้น ARM และนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้สูง เพราะว่า ARM เนี่ยก็มีมูลค่าตลาดหรือว่า valuation เนี่ยค่อนข้างแพงนะคะ และอาจจะเจอแรงกดดันถ้าหากว่าผลประกอบการเนี่ยไม่เป็นไปตามคาด จึงเหมาะกับคนที่เข้าใจความเสี่ยงแล้วก็สามารถระยะยาวได้ค่ะ ส่วนใครที่ไม่ได้เหมาะมากนะคะ นั่นก็คือสายปันผลนะคะ เพราะว่า ARM เนี่ยไม่ใช่หุ้นที่เน้นให้ปันผล เพราะว่ารายได้ส่วนใหญ่จะนำไปไปลงทุนแบบ อาร์ แอนด์ ดี นะคะ และสายที่เน้นความมั่นคง เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมีความผันผวนสูง อาจจะไม่เหมาะกับคนที่ต้องการหุ้นที่ไปเรื่อยๆนะคะ แบบไปน้อยแต่ไปนะ แบบไปเรื่อยๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเหมาะ เพราะว่าหุ้นเทคอย่างที่เรารู้ว่าความผันผวนของเขานะคะ ขึ้นแรงได้ก็ลงแรงได้ย่อแรงได้เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนความเสี่ยงของหุ้น ARM ตอนนี้นะคะ หลักๆเลยก็คือที่บอกไปข้างต้นนะคะว่า valuation เนี่ยแพงเกินไปนะคะ ราคาหุ้น ARM เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเขาก็สะท้อนการคาดหวังในอนาคตที่ค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นค่า พี อี เนี่ยก็จะสูงกว่าค่าเฉลี่ยของหุ้นกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์หลายๆตัว และถ้าผลประกอบการไม่เป็นตามที่คาดเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าก็อาจมีโอกาสถูกเทขายแรงเช่นเดียวกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเรานะคะดูกราฟควบคู่ไปด้วยนะคะ ก็จะสามารถทำให้เราวิเคราะห์ได้มากยิ่งขึ้นค่ะ และความเสี่ยงในเรื่องของการพึ่งพาลูกค้ารายใหญ่นะคะ อย่างรายได้หลักๆของ ARM เนี่ยก็คือจะเป็นการพึ่งเทคโนโลยีไม่กี่ราย เช่น Apple Quantum Nvidia นะคะ และหากลูกค้ารายใหญ่เปลี่ยนใจนะคะ ไปใช้กับคู่แข่งอื่นนะคะ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นข้อจำกัดของ ARM ก็ได้ว่าอาจจะทำให้ได้รับผลกระทบในทันทีเลยค่ะ และก็ยังมีในความเสี่ยงของเรื่องค่าใช้จ่ายที่สูงนะคะ เพราะว่าถ้ารายได้โตไม่ทันกับต้นทุนเนี่ยอาจจะกดดันในการทำกำไร และความผันผวนของตลาดเทคโนโลยีนะคะ เพราะว่าหุ้นกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยอย่างที่บอกไปว่าผันผวนสูง และถ้า sentiment ตลาดของตลาดหุ้น tech เนี่ยมันพลิกกลับไปเป็นช่วงขาลงหรือว่าเป็นลบเนี่ย ARM เนี่ยก็อาจจะได้รับแรงกดดันจากตรงนี้ค่ะ และนี่ก็คือความเสี่ยงของหุ้น ARM นั่นเองค่ะ สรุปแล้วนะคะ หุ้น ARM เนี่ยก็มีโอกาสเติบโตสูงจาก เอ ไอ และ Data Center แต่ก็เต็มไปด้วยความเสี่ยงในเรื่องของ valuation ที่สูงเกินไป และก็ปัจจัยทางภูมิศาสตร์ต่างๆ และนักลงทุนที่สนใจเนี่ยก็ควรที่จะรับความเสี่ยง แล้วก็ความผันผวนให้ได้ในจุดนี้ด้วยค่ะสำหรับตัวที่สองที่ออมจะมาพูดถึงกันในวันนี้นะคะ นั่นก็คือหุ้น Broadcom หรือว่า AVGO ค่ะ Broadcom ทำอะไรใช่ไหมคะ Broadcom หรือว่า AVGO เนี่ยธุรกิจก็เป็นธุรกิจชิปเซมิคอนดักเตอร์เช่นเดียวกันนะคะ เขาจะมีในเรื่องของชิปไร้สายนะคะ ชิปเครือข่าย ชิปยานยนต์ต่างๆนะคะ และธุรกิจที่สองของ Broadcom หรือว่า AVGO เนี่ยก็คือธุรกิจของซอฟต์แวร์โครงสร้างพื้นฐานหรือว่า Structure Software นะคะ ซึ่งก็ให้บริการซอฟต์แวร์สำหรับองค์กร ครอบคลุมทั้ง Cloud Cyber Security แล้วก็ เอ ไอ ต่างๆ ค่ะ ส่วนจุดเด่นของ Broadcom นะคะ ก็คือการกระจายรายได้ที่หลากหลาย ทั้งฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ ไม่พึ่งพาตลาดสมาร์ทโฟนเพียงอย่างเดียว สำหรับลูกค้าระดับโลกเนี่ยก็คือ Apple Google Amazon Microsoft และ Meta และ Broadcom ที่ต่างจากหุ้น ARM เมื่อกี้นะคะ นั่นก็คือการจ่ายปันผลที่สม่ำเสมอ เพราะว่า AVGO เนี่ยเป็นหนึ่งในหุ้น tech ที่มีปันผลต่อเนื่องและเติบโตค่ะ และปัจจัยบวกนะคะ ที่ทำให้ราคาหุ้น AVGO สามารถขึ้นได้นะคะ นั่นก็คือปัจจัยที่ Broadcom เนี่ยมีการดีล เอ ไอ มูลค่า หนึ่งหมื่น ล้านเหรียญนะคะ Broadcom เนี่ยได้ประกาศว่าได้รับคำสั่งซื้อชิป เอ ไอ มูลค่า หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์ จากลูกค้ารายใหม่ ซึ่งดีลนี้นะคะก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนว่า Broadcom เนี่ยมีบทบาทสำคัญในตลาด เอ ไอ ที่กำลังเติบโตนี้ด้วยค่ะ และสองนะคะก็คือรายได้ในด้านของ เอ ไอ เนี่ยเติบโตแรง เพราะว่าผลประกอบการไตรมาสล่าสุดนะคะ รายได้จากชิป เอ ไอ เนี่ยโตขึ้นมาประมาณ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ และบริษัทก็คาดว่ายอดขาย เอ ไอ เนี่ยจะยังเติบโตต่อเนื่องในไตรมาสถัดไป และถ้าเรามาวิเคราะห์กราฟทางเทคนิคของ AVGO นะคะ หรือว่า Broadcom เนี่ยเราจะไปดูกันที่ Time Frame Week ก่อน Time Frame Week นะคะ หลังจากที่ราคาเนี่ยขึ้นไปค่อนข้างแรงใช่ไหมคะ ตอนนี้เนี่ยปัจจุบันนะคะ สามถึงสี่ week ที่ผ่านมาเริ่มมีการย่อตัวลงมานะคะ แต่ว่า Time Frame Week เนี่ยระยะกลางตอนนี้นะคะ ริบบิ้นยังเป็นสีแดงอ้วนๆอยู่นะคะ ริบบิ้นสีแดงอ้วนๆก็คือขาขึ้นเนาะ ยังเป็นขาขึ้นที่อ้วนอยู่ แต่ว่าเงินทุนเนี่ยเริ่มมีการไหลออกมาแล้วนะคะ การที่เงินทุนไหลออกเนี่ยก็แปลว่าเป็นความเสี่ยงหรือว่ามีโอกาสที่หุ้นจะพักตัวหรือว่า sideway ออกข้างนั่นเองค่ะ แต่ตราบใดที่ถ้าหุ้นเนี่ยมีการพักตัว แต่ยังสามารถราคายังสามารถยืนอยู่เหนือริบบิ้นหรือว่าแนวรับตรงนี้ได้ ก็ไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ แต่ว่าถ้าราคาหลุดแนวรับเนี่ยเราก็ต้องไปดูว่ามีแนวรับถัดไปที่ราคาเท่าไหร่บ้าง ที่ราคาเนี่ยจะมีโอกาสลงไปถึงค่ะ ซึ่งถ้า time frame week เนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นความเสี่ยงหรือว่าย่อตัวแล้ว ยิ่งถ้าเรามาดู time frame day นะคะ นี่คือ time frame day time frame day เนี่ยก็มีการย่อตัวค่อนข้างแรงเหมือนกัน เพราะว่าจากราคาเลขหนึ่งของ pattern สี่เก้าขาลงนะคะ ลงมาถึงเลขเก้านะคะ หลังจากลงเป็นเลขเก้าแล้วราคาก็มีการดีดตัวขึ้นไปเล็กน้อยนะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยราคาก็ยังออกข้างอยู่ เราสังเกตดูนะคะ ถึงแม้ว่ารายใหญ่เนี่ยสะสมเยอะนะคะ มีเงินทุนไหลเข้าก็จริงนะคะ แต่ว่าถ้า time frame week เนี่ยเงินไหลออกเนี่ยก็แปลว่ามีโอกาสที่เขาจะพักตัว เพราะฉะนั้น time frame day ก็จะยังออกข้างแบบนี้อยู่นะคะ และถ้าเรามารอลุ้นก็คือนะคะ เราจะเห็นว่าต้านนะคะ ต้านเดิมนะคะ หรือว่า high เดิมของเขาเนี่ยราคาเนี่ยไปปิดไปอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบสามจุดหกสี่ ดอลลาร์นะคะ และปัจจุบันนะคะ ราคาปิดเนี่ยอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบห้าจุดศูนย์ ดอลลาร์ ซึ่งเราก็มารอดูกันว่า ถ้า time frame week เงินยังไหลออกอยู่เนี่ย time frame day เขาอาจจะ sideway ออกข้างอยู่นะ เพราะว่ารายใหญ่ยังเยอะ แต่ว่าถ้ารอว่าถึงจุดที่เงินทุนมีเงินทุนมา support นะคะ มีแรงซื้อในตลาดเพิ่มมากขึ้นเนี่ย ก็มีโอกาสที่ราคาเนี่ยก็จะกลับตัวขึ้นไปได้เหมือนกันค่ะ นี่เลยค่ะ ถ้าเรามาเปิดดูแนวรับแนวต้านของ ซี ดี นะคะ แนวรับนะคะที่ในระยะใกล้ๆตรงนี้เนี่ย สามร้อยสามสิบหกจุดศูนย์ นะคะ และตรงนี้ก็เป็นแนวรับที่ค่อนข้างแข็งแรงนะคะ เพราะว่าเป็นเส้นยาวเลยของ ซี ดี ตรงนี้ถ้าราคาไม่ได้หลุดแนวรับนี้นะคะ ก็มีโอกาสที่จะเด้งขึ้นกลับไป แต่ถ้าหลุดแนวรับนี้แล้วเนี่ย มันก็แนวรับถัดไปเนี่ยก็อาจจะลงมาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์เลยนะคะ แต่ว่าตราบใดที่ถ้ารายใหญ่ยังสะสมเยอะอยู่แบบนี้นะคะ ก็มองว่าราคาเนี่ยอาจจะไม่ได้หลุดลงง่ายๆนะคะสำหรับตัว AVGO ค่ะ เราได้เห็นข้อมูลพื้นฐานแล้วก็กราฟไปแล้วนะคะ ต่อไปเราไปดูกันว่าความเสี่ยงที่อาจจะกดดัน AVGO ในอนาคตเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ก็คือในเรื่องของมูลค่าต่อกำไรหรือว่า valuation เหมือนกันนะคะ เพราะว่าอยู่ในระดับสูง ถ้าผลประกอบการเนี่ยไม่ได้ดี หุ้นก็อาจนักลงทุนก็อาจจะเริ่มตั้งคำถามแล้วนะคะ แล้วก็อาจจะเกิดการขายเกิดขึ้น เทขายเกิดขึ้นได้ และความเสี่ยงในเรื่องของการพึ่งพาลูกค้ารายใหญ่เช่นเดียวกับตัว ARM เมื่อกี้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าบริษัทเนี่ยถูกลดออเดอร์ หรือว่าถูกเปลี่ยนไปใช้คู่แข่งแทนเนี่ยนะคะ ก็อาจจะได้รับผลกระทบหนักเช่นเดียวกัน และการแข่งขันในตลาด เอ ไอ นะคะ เพราะว่าด้าน จี พี ยู เนี่ยต้องบอกว่าเขามีรายใหญ่อย่าง NVIDIA และ เอ เอ็ม ดี อยู่แล้วนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะเป็นคู่แข่งที่ค่อนข้างที่จะเป็นตัวใหญ่นะคะ หรือว่าบริษัทที่ใหญ่จริงๆ และในเรื่องของความคาดหวังสูง เพราะถ้าบริษัททำไม่สามารถทำกำไรได้ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ อาจจะมีแรงเทขายเกิดขึ้นได้ค่ะ และนี่ก็คือความเสี่ยงของหุ้น AVGO ค่ะ และใครที่เหมาะกับหุ้น AVGO บ้างนะคะ ก็คือคนที่กำลังสนใจในตลาด เอ ไอ Data Center Cloud แล้วก็ Networking ต่างๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ AVGO มีดีลใหญ่กับ เอ ไอ นะคะ มูลค่า หนึ่งหมื่น ล้านด้วย ทำให้มองว่าหุ้นเนี่ยยังถือว่านักลงทุนเนี่ยก็ยังเริ่มมีความเชื่อมั่น แล้วก็มองว่าหุ้นเนี่ยยังสามารถเติบโตต่อได้นะคะ และนักลงทุนที่เหมาะนะคะ อีกแบบหนึ่งก็คือสายปันผล เพราะว่า Broadcom เป็นหนึ่งในหุ้นที่จ่ายปันผลด้วย ใครที่อยากมีรายได้ประจำจากปันผลเนี่ยก็อาจจะมองมาที่ตัวนี้นะคะ และสำหรับสายถือยาวนะคะ ก็อาจจะเหมาะเหมือนกัน เพราะว่าโครงสร้างรายได้ของ AVGO เนี่ยจะกระจายทั้ง Semiconductor นะคะ Enterprise Software ต่างๆ ไม่ได้พึ่งพาตลาดมือถือเพียงตลาดเดียว เพราะฉะนั้นก็จะมีความมั่นคงกว่าหุ้น Semiconductor ทั่วไปค่ะ และใครที่ไม่ได้เหมาะกับการลงทุนนะคะ นั่นก็คือสายเก็งกำไรระยะสั้นๆ เพราะว่าถ้าเผื่อว่าราคามีการผันผวนตามกระแส เอ ไอ เนี่ยนะคะ และมีข่าวใหญ่ต่างๆนะคะ ก็อาจจะรับความเสี่ยงไม่ไหวในการที่ราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะแกว่ง ซึ่งถ้าใครที่รับตรงนี้ไม่ได้นะคะ ก็อาจจะไม่เหมาะ และคนที่เป็นสาย conservative นะคะ ก็อาจจะไม่เหมาะเพราะว่าหุ้นเนี่ยมีมูลค่า valuation ที่ค่อนข้างสูง ถ้าหากผิดหวังมาเนี่ยผลตอบแทนก็อาจจะแกว่งแรงได้เช่นเดียวกันค่ะ สรุปแล้วนะคะ หุ้น AVGO เนี่ยก็เหมาะกับนักลงทุนสายเติบโต ปันผล แล้วก็ถือยาว และคนที่เชื่อในอนาคตของ เอ ไอ แล้วก็ Data Center นะคะ แต่ยังอยากได้ความมั่นคงจากรายได้ของซอฟต์แวร์ และการจ่ายปันผลสม่ำเสมอค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการเปรียบเทียบ สอง หุ้นยักษ์ใหญ่ของ Semiconductor ทั้ง ARM และ AVGO ถ้าใครนะคะที่สนใจที่จะไปดูการวิเคราะห์หุ้นที่แบบเจาะลึก การสแกนหาหุ้น Bullish Stock นะคะ ออมต้องขอฝากช่อง Membership ของเราเพียงเดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น จะมีทั้งไลฟ์สดนะคะ แล้วก็การวิเคราะห์หุ้นแบบ Bullish Stock นะคะ เป็นซีรีส์เลยนะคะ การสอนหาหุ้นต่างๆ และออมต้องขอฝากสโลแกนของช่องเรานะคะ ก็คือ Value Investing ลงทุนหุ้นมีมูลค่าในตลาดที่มีมูลค่าค่ะ ถ้าคุณอยากจะตามเทรนด์ใหญ่ของโลกในการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Profit Pioneers U S Stock ของเราด้วยนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรฝากติดตามกันค่ะ สำหรับวันนี้ออมต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย